เจ้าภาพขอเพลงมาบอกให้เสมอร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เกิดขึ้นครับ
จะร้องทีละเพลงเดี๋ยวมันจะเสียเวลา
โอเค
ร้องแม่งรวมกันไปเลย ชอบบรรยากาศแห่งการเมลำเมไรหลมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขได้ไม่มีเปรียบปราณ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันนักค้ากลับมาเถิดการดาเสียเวลาอยู่ทำไม
สองเพลงครับ
คนจนๆแต่จริงใจมีให้เห็นโอ้แม่เนื้อเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไพรรับรองไม่เสียในหน้าแป๊ะเจียแต่อย่างใด
สี่เพลงไปแล้วครับ
อยากผู้หญิงจับจองไว้แต่คุณผู้ชายผมห้ามจองหัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจองเปิดโอกาสให้คุณขอบคองมาจับมาจองหัวใจผมได้พี่คนบางกอกไม่เคยคิดหลอกคำใครถ้าเจ้ารักปักใจ สาวผักไห่สหายสุราเอ๊ะ
ห้าเพลงจบไปครับ